คุณผู้ชมครับสวนส้มโอและพื้นที่เกษตรกรรมเสียหายจำนวนมากจากน้ำท่วมนานนับเดือนบริเวณปากแม่น้ำงาวแม่น้ำโขงบริเวณบ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย คุณผู้ชมครับบ้านห้วยลึกเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของจังหวัดเชียงรายก่อนที่แม่น้ำโขงจะไหลเข้าสู่ประเทศลาว ชาวบ้านที่นี่ครับมีวิถีชีวิตผูกพันกับแม่น้ำโขง การขึ้นลงของแม่น้ำมีผลกระทบโดยตรงต่อวิถีชีวิต โดยเฉพาะพื้นที่เกษตรกรรมริมแม่น้ำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านห้วยลึกพาทีมข่าวดูระดับน้ำในแม่น้ำโขงบอกว่าหากมีการสร้างเขื่อนปากแบงจากหลักหมุดระดับน้ำของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พื้นที่เกษตรกรรมริมแม่น้ำโขงและสาขาบริเวณจุดนี้นะครับอาจถูกน้ำท่วมเสียหาย
ตรงนี้น่าจะกระทบทั้งหมดครับพื้นที่การเกษตรตรงนี้
อืมที่เคยทำเกษตรตรงนี้ได้ก็ทำไม่ได้เลย
ก็จะทำไม่ได้ครับ
อืมวิถีชีวิตริมน้ำนี่กระทบมาหลายรอบเหมือนกันนะครับ
กระทบมาหลายรอบครับเพราะว่า อ่ารอบแรกก็คือการสร้างผนังกั้นน้ำอ่ามันจะ ทำเกษตรไม่ได้เลยต้องใช้เวลาปรับตัวมาเกือบสิบปีถึงจะมีดิน ครับเพิ่งจะเริ่มทำได้ปีสองปี
แต่พอสร้างเขื่อนมา
ถ้าสร้างเขื่อนมาก็คือ ต้องปรับตัวใหม่ต้องหาวิธีใหม่
บ่อปลาของชวริตบุญทัน บริเวณแก่งผาใดซึ่งเป็นจุดสุดท้ายก่อนแม่น้ำโขงในอำเภอเวียงแก่นจะไหลเข้าสู่ประเทศลาว ปีนี้บ่อปลาของเขาถูกน้ำท่วมเสียหาย ซึ่งหากมีการสร้างเขื่อนปากแบง เขาก็มีความกังวลนะครับว่าจะมีผลกระทบ เพราะอยู่ใกล้กับพื้นที่เขื่อนปากแบงมากที่สุด
นักวิชาการเลยมามาพูดให้ฟังเฉยๆว่าการสร้างเขื่อนอยู่ในระดับนั้นระดับนี้ฮะ ตอนนี้อยู่ที่สาม ที่ที่ที่ตรงระดับที่เราไปดูกันนะฮะ ยังยังยังท่วมขนาดนี้แล้วถ้าสมมติว่า สร้างเขื่อนขึ้นมาแล้วผมกังวลว่าเวลาน้ำเทอะเขามีแผนรับมือยังไง ที่เป็นกังวลถ้าน้ำเทอะขึ้นมาอย่างอย่างปีเนี้ยสถานการณ์มันก็เกิดขึ้นให้ให้เห็นแล้วว่า มันมันเกิดขึ้นยังไง
ด้านนักวิชาการและนักสิทธิมนุษยชนมองว่าปัญหาเขื่อนปากแบงคือผลกระทบข้ามพรมแดนครับ มองว่าน้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดเชียงรายและลุ่มน้ำโขงในลาวและเมียนมา น่าจะต้องมีการทบทวนในผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม
น้ำท่วมปีนี้เนี่ยที่บ้านห้วยลึกเนี่ยสูงถึง สามร้อยห้าสิบจุดแปด เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ทีนี้ถ้ามีเขื่อนนะครับ ความรุนแรงของ อุทกภัยใน ลำน้ำโขงตั้งแต่บ้านห้วยลึกขึ้นมายังเชียงของและอาจจะ ไปถึงเชียงแสนเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้น
มันมันอาจจะได้ผลกระทบไม่ใช่ทั้งจังหวัด มันก็อาจจะถูกละเลยในการที่รัฐบาลจะมาดูแลความเสียหายแล้วโดยเฉพาะถ้ามีฝนเกิดขึ้นแบบเหตุฉุกเฉินเนี่ย มันยังไม่มีความชัดเจนข้อมูลนี้ว่าจะจัดการรับมือภัยพิบัตินี้อย่างไรหรือแจ้งเตือนภัยอย่างไรอันนี้จากน้ำท่วมปีนี้มันทำให้เห็นว่าการดูรายงานประเมินผลกระทบข้ามพรมแดนเงื่อนไขต่างๆนี่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เรารัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และให้ภาคประชาชนรู้ข้อมูลนี้แหละค่ะ
ขณะที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย มีการจัดเสวนา สามทศวรรษของการพัฒนายุคใหม่ของแม่น้ำโขง มีการถอดบทเรียนของภาคประชาชนและชุมชน ในการปกป้องสิทธิ์ของแม่น้ำ และเตรียมที่จะเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิของแม่น้ำ โดยเฉพาะผลกระทบหากมีการสร้างเขื่อนเพิ่มในแม่น้ำโขง โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน